แมงวันก็อยากตอมเห็ด
สวัสดีครับ มาพี่น้องเห็ดไปเก็บมา มีแตลอกงามๆมื้อนี้ว่าสิตำเห็ดไข่พี่น้องเอ้ยเห็ดไข่ก็มีแตลอกงามๆพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดอิหยังแน่จะว่านี่เห็ดอิหยังเจ้าถือนั่น
เห็ด เห็ดกอเห็ดหยางเขาเอิ้นเห็ดชมพู่
เห็ดชมพู่โอ้โห
อืมเห็ดชมพู่
อันนั้นตำบ่ได้เขาสิตำเห็ดไข่ใหญ่พูนใส่เบิ่งเห็ดไข่ใหญ่แน่ใส่ดอกมันใหญ่เออดอกซ้ำนี่ตำได้อยู่เอออีพ่ออีแม่ตำเห็ดไข่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับเมนูแซ
เห็ด คันอยากรู้ว่าเห็ดไข่หรือว่าเห็ดไข่ลองดมเบิ่ง
่บๆ ไปหามาก็ไม่ออกคำ
คันมันหอมจั่งแม่นเห็ด
โอ้แมงวันก็จะแม่นหลาย
แมงวันก็เอ่ออิหยังก็ว่าเห็ดซื่อๆก็ตอมโอ้
พุ่นน่ะพี่น้องดอกน้อยก็มีได้เห็ดไข่นี่อันนี้เห็ดดำๆคือเห็ดน้ำหมากเห็ดหยังนี่ล่ะเห็ดผึ่งก็มีพี่น้องเอ้ย
อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดผึ้งนกยูงอันนี้เห็ดผึ้งขาวนี่
เห็ดผึ่ง อืม โอ้ยผึ่งเขา
เออจักแล้วบ่อันนี้
เห็ด เอาไว้แกงนำเนาะเอาไว้แกงนำเนาะ
อันนี้เห็ดอันนั้น อันนี้เห็ดดิน
อืมหลายเห็ด
อันนี้เห็ด อันนี้ลูกมันลูกเห็ดไข่
อืมลูกเห็ดไข่ก็มี
มันบ่ใหญ่ มันค่อนบาน
ฮะ เดี๋ยวไปแม่ออกค้ำเพิ่นล่างก่อนสิตำ
ทำกินเจาะๆ
แซ่บๆอืมให้แม่ออกค้ำเพิ่นล่างให้มันแล้วก่อนครับจังสิกีโอ้เห็ดไข่หน่อยใหญ่แซ่บๆนำกันพี่น้องสิตำเลยมื้อนี้บ่แกงสิตำ
ทำเบิดนี่
อืมตั้งใส่ตู้เย็นเอาวะ <laughs> ดอกบานเฮาจังอันนั้นเนาะจังแกงเนาะ
แทนที่สิแกงดอกจูม
บ้าเขาแกงดอกบานดอกจุ่มเขาก็ตำตอนจังแซ่บจักยังกำลังกีครับพี่น้องเอ้ย
อันใหม่
หอมเย้ายวนยวนใจคักขนาดเฮ็ดไข่
บ่ขัวเอาเนาะ
ไม่ออกคำเบิ่งให้เดี๋ยวก็สิปรุงจังหน่อยแหละครับพี่น้องครับ
ปรุงยังพันสุก
แซ่บๆให้มันสุกก่อนเนาะเอาเหี่ยละอันนึงอัน
ข้อยบอกเจ้า บอกเจ้าหลายเทื่อเลยกับอันนี้
โอ้ย
อันนี้สุกแล้ว
กีหอมๆครับแม่นหยังละบาดนี่
เลียคน
เฮ็ดหยังละบาดนี่
ฮ้อนตัว
อืมกลิ่นหอมเลยครับหอมเย้ายวนยวนใจเลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละคำว่าอาหารอีสานบ้านเฮาจีเห็ดไข่เห็ดไข่
ไม่ใช่เห็ดเรา
ไม่ใช่เห็ดเรา มาพี่น้องได้เวลาตำแล้วครับ
คันบ่เผ็ดก็ยำกินมันเบิดติ
ใส่บักพริกกีลงไป กระเทียมลงไปเอ้ย ปั้นปั้นออกแน่นั่น เออ
อิหยังปั่นเขาบ่จักจักตะเก็บออก
เก็บออกแน่แม่เว้ย
ปั่นก็มีแต่เครื่องปั่นแหนะ
ใส่ลงไป
ตามนั้น
หอม อืม เห็ดเท่ากะ ยังวันตอมยัวๆอยู่นี่ละกีซุกกันแล้วครับนี่ครับ
เอาใส่แล้วมันตอมย่อยๆว่าซั่นอิหยังเด้อเนี่ย
อืม
โอ้หัวดูดเด้
เอาลงไปตามแหลกๆมุนๆบีนี่จี้จิ้มลงหลวด
บ่
เออ จักบีนี่แม่เว้ยหมอนี่
อิหยังบี อะไรคือบี อีสันบ่ฮู้
ลงไปหน่อยๆนี่ หมดลงไป อืม กินเสย ตำบัดนี้ จุจะจุจะจุจะ
อิหยังคือจะ
<laughs> ตำเห็ดไข่พี่น้องเลย ตำแดกเลยเด้อ
มันเขียวอ่ะ
ตำแดกแล้วก็ปรุงครับพี่น้องครับอู้ สูรสลง ขาดบ่ได้นี่แหละของสูรสเฮา ใส่เบิ่งแหน่เบิ่งหน้าตาแหน่สีสันแหน่ กอดโคกแล้วอุ้ยใครเคยกินเนี่ยครับตำเห็ดไข่
เพื่อมันบ่เผ็ดนี่ใส่พริก
เผ็ดบ่ หึ เผ็ดบ่
เผ็ด
นัวหรอบ่
อืม
นัวกับน้ำปลาลง น่ะสมหรือแม่นบ่
อืม
สมของน้ำบีบอีก
ไม่เอาบ่มีน้ำ
ขวดโคกแล้วพี่น้องเลย ขวดโคกละ
อิหยังวะเด้
เอาเทลงมา นี่ตำเห็ดไข่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยแมงวัน
อืมแมงวันกับพ่อแมงวัน มาเด้อเสียบๆด้วยกันพี่น้องตำเห็ดไข่ เอ้ยอีพ่ออีแม่ <laughs> มาเด้อกินตำเห็ดไข่ครับพี่น้องครับ
อืม
เป็นยังไง นวดแล้วเนาะ โผดโพแมงวันสีห้ามเฮาบินไปแหละฟุ้งบินตำนี่จะเป็นหลายแห่ง ตำเห็ดไข่ครับ โอ้ คักแน่ใช่ปะ มาเด้อมาเด้อตำเห็ดไข่เด้อ เออ
อืม
แซ่บๆพี่น้องเลย
ครับ
อยู่ไฮ่อยู่หน้าก็จังซี่ละ อื
อืม
อ กินก่อนหนดเจ้า <laughs> กินก่อนก็อิ่มก่อนวะสดก็สดแต่ที่
อืม
เสียบบ่
จับ
อืมเบิ่งเบิ่งย่างพี่น้องกัน อู้นี่เลยครับตำเม็ดไข่ครับ
ยำมาได้ก็ถึงบ่มียำนะ
อ้าว พอหอมปากหอมคอครับพี่น้องครับ ปั่นใส่เขา
มันจำบ่อย
บายเขาได้แต่สมัยก่อนนี่บายเขานี่นะตำเห็ดไข่บายเขา ย่างลงทนลงทงไปหาเห็ดเวียก
ยังไม่มันกินไปหลังปะ
ย่างไปนำกินไปนำ ไปแค่นี้แหละครับพี่น้องครับพอกันคลิปนะมื้อนี้ตำเห็ดไข่มื้อแดงเฮาก็สิมาแกงอีก เก็บใบอีตูมาแกง
ตะกี้ย่างน้ำมันถังหนามสางหนามยังก็กินได้เบิดมันบ่คือจังเดียวนี่
อืม กูมือมีแต่ยาฆ่าหญ้า
อืม
อืม